สวัสดีครับ FC นะครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เอา ข้อมูลนะครับประสบการณ์นะครับมาบอกไว้นะครับเผื่อใครที่ กำลังซ่อม mix อยู่นะครับหรือใครที่กำลัง ใช้ mix อยู่นะครับมีอาการคลอกแคลกนะครับ ปัญหาเรื่องสไลด์นะครับวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องสไลด์ volume นะครับ เครื่องนี้นะครับสไลด์ ฝุ่นเข้านะครับฝุ่นเข้าก็จะประมาณนี้นะครับนี่ นะครับ mix ด้วยอายุของ mix ก็อายุเยอะนะครับหลายปีนะครับแล้วก็จะมีพวกฝุ่นพวกอะไรเข้าไปนะครับ มันก็ทำให้มันสกปรก นะครับมันก็คลอกแคลกนะครับธรรมดาเป็นเรื่องปกตินะครับ ตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนใหม่เข้าไปแล้วนะครับนี่ แต่วันนี้จะมาพูดถึง การดูแลรักษานะครับการดูแลรักษาว่า จะทำยังไงนะครับให้ฝุ่นไม่ลงนะครับ จะสังเกตนะครับสไลด์นะครับปกติมันก็จะมี ที่กันฝุ่นนะครับเนี่ย นะครับเนี่ยมันก็จะมีฟองน้ำกันฝุ่นอยู่แล้วนะครับ บางรุ่นก็ไม่มีนะครับที่กันฝุ่นนะครับนี่ คือถ้าไม่มีที่กันฝุ่น ฝุ่นก็จะลงไปได้เร็วมากขึ้นนะครับนี่สไลด์บางตัวก็จะไม่มีที่กันฝุ่นก็จะเป็นสภาพแบบนี้นะครับ แต่ตัวนี้ ถึงมีที่กันฝุ่นนะครับมันก็ลงไปอยู่ดีนะครับเพราะว่า ถ้าเราไม่ เอาผ้าคลุมนะครับถ้าไม่เอาผ้าคลุมตอนที่ใช้งานเสร็จนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ พอฝุ่นลงนะครับคอกแคกนะครับ ก็พากันเอาน้ำยาไปฉีดนะครับเอาสเปรย์ไปฉีดสเปรย์นะครับผมไม่แนะนำให้ฉีดนะครับ ไม่แนะนำให้ฉีดเพราะว่านะครับเพราะว่า มันเป็นตัวดูดฝุ่นนะครับ ถ้าสไลด์อ่ะมันชื้นมันเปียกนะครับฝุ่นยิ่งไปเกาะ นะครับ ถ้ามันเปียกฝุ่นยิ่งไปเกาะ นะครับ ซึ่งมันเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องนะครับถามว่าได้ไหมนะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับในการฉีดสเปรย์นะครับเป็นการแก้ไขเบื้องต้น แต่ มันไม่ถาวรนะครับไม่ถาวรนะครับสุดท้าย ก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดีนะครับ มันก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดีสุดท้ายนะครับอย่างเช่น volume นะครับ คือถ้า ผมเห็นใน YouTube นี่แหละนะครับเขาล้างกันนะครับถ้าสภาพอย่างนี้นะครับ ผมไม่แนะนำให้ล้างให้อะไรให้ใช้อย่างนี้ไปเลยนะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับทำไมถึงต้องให้ใช้อย่างนี้เพราะว่าหนึ่งนะครับ มันเป็นแค่ฝุ่นนะครับมันไม่นำไฟนะครับมันไม่ได้นำไฟหรือมันเป็นไม่ได้ทำให้เครื่องเสียหายอะไรนะครับ มันเป็นแค่ฝุ่น นะครับแต่ว่า ถ้าอยากทำความสะอาดล่ะนะครับก็ใช้แปรงนะครับปัดได้ นิดๆหน่อยๆนะครับ อย่าไป รื้อแล้วก็ล้างเอาผงซักฟอกใส่แล้วก็ใช้น้ำฉีดออกนะครับ ถ้าอย่างนั้นนะโอเคมันสะอาดตาก็จริงนะครับ มันสะอาดตาก็จริงแต่ว่า น้ำไปขังนะครับน้ำมันไปขังอยู่ใน volume นะครับนี่นะครับสมมติว่า ถ้าน้ำมันไปขังอยู่ใน volume เนี่ยนะครับมันจะเป่าออกยังไงนะครับเนี่ยอย่างเช่นไปขังอยู่ในสวิตช์นะครับ เอาลมเป่าไม่ออกนะครับ เอาลมเป่าไม่ออก ถ้าเอาไปผึ่งแดดล่ะนะครับ โอเคผึ่งแดด อาจจะระเหยออกได้แต่มันออกไม่หมดแน่นอนนะครับ ปัญหาที่ตามมาระยะยาวนะครับคือสนิมนะครับ คือสนิม มันก็ค่อยๆกัดกินเข้าไปข้างในนะครับกัดก่อนขานะครับ ทีนี้ เรามาดูกันนะครับปัญหาของสไลด์พวก volume นะครับกรณีที่มันสึกนะครับมันจะสึกยังไง กรณีที่มันขาดยังไงนะครับบางทีนะครับเอามิเตอร์วัด มันไม่ขาดนะครับแต่มันใช้ไม่ได้ เวลาที่มีสัญญาณเสียงเข้าไปนะครับมันเป็นไฟ อ่อนๆนะครับมันเป็นแรงดันไฟนะครับไอสัญญาณเสียงมันเป็นสัญญาณ AC นะครับแต่ว่าแรงดันมันไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่า มันสึกมัน ก่อนมันอะไรพวกนี้นะครับมันเป็นยังไงนะครับนี่นะครับ ข้างในนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ <coughs> นี่นะครับ กรณีที่มันสึกนะครับนี่นะครับ ไอ้ผงดำๆตรงนี้นะครับมันเป็นคาร์บอนนะครับมันเป็นผงคาร์บอนนี่แหละนะครับมันสึก นะครับเพราะการใช้งานนานๆนะครับ มีอายุเยอะๆแล้วก็ใช้งานบ่อยๆนะครับรูดขึ้นรูดลงบ่อยๆนะครับ มันก็สึกนะครับซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับ เป็นเรื่องปกติของมันนะครับ แต่ว่า บางคนนะครับเพิ่งซื้อ mix มานะครับทำไมสไลด์เสียแล้วนะครับ เพิ่งซื้อ mix มาแต่ทำไมสไลด์เสียแล้ว แล้วจะแก้ยังไงนะครับมันแก้ไม่ได้นะครับเสียก็คือเปลี่ยนอย่างเดียว ไม่ต้องเอาสเปรย์ไปฉีดนะครับฉีดก็ไม่จบนะครับเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดีนะครับ กรณีที่ มันสึกนะครับมันจะสึกตรงนี้แต่กรณีที่มันขาดนะครับ กรณีที่มันขาด เนี่ย เห็นหมุดตรงขาไหมครับเนี่ย มันเป็นการย้ำหมุด มันจะเป็นการย้ำหมุดให้มาแตะกับ คาร์บอน นะครับ นานไปนะครับนานไปมันอาจจะหลวมนะครับนี่ขามันอาจจะหลวม นี่หลวมนิดหลวมหน่อยนะครับ ถ้าหลวมนิดหลวมหน่อยก็ ไอ้ขาหมุดย้ำตรงเนี้ยนะครับมันไม่โดนกับ ตัวหน้าคาร์บอนนะครับ มันก็เลยใช้งานไม่ได้นะครับเสียงมันผ่านไม่ได้นะครับ อันนี้คือกรณีที่มันขาดนะครับ เข้าใจว่าหมุดย้ำนะครับหมุดย้ำเนี่ยมันจะหลวมนะครับ แล้วเราสามารถย้ำเพิ่มได้ไหมนะครับ ก็ลองดูนะครับถ้าใครขยันขยันหน่อยก็ลองหาอะไรย้ำดูนะครับเพราะว่ามันบัดกรีไม่ได้นะครับเพราะว่า ไอ้ตรงเนี้ยมันบัดกรีไม่ติดนะครับถ้ามันบัดกรีติดเขาก็คงไม่ย้ำมานะครับ มันบัดกรีไม่ได้นะครับ volume ก็เหมือนกันนะครับตรงขา volume มันก็ย้ำอย่างนี้เหมือนกันนะครับอยู่ในตัว volume นะครับ เขาก็ย้ำเหมือนกันนะครับเขาจะ ไม่บัดกรีนะครับแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันบัดกรีติดนะครับนี่ ตรงเนี้ยมันบัดกรีติด แต่ว่าตรงคาร์บอนมันบัดกรีไม่ติด ก็เลยต้องย้ำอย่างนี้มานะครับ กรณีสึกกรณีขาดนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่า เอาน้ำล้างนะครับ เอาน้ำล้างเนี่ยนะครับ สนิมมันจะมาเกาะตรงนี้นะครับ สนิมมันจะมาเกาะตรงนี้นะครับทำให้ พวก volume พวกสไลด์นะครับเสียเร็วนะครับเสียเร็วกว่าเดิม อาจจะทำความสะอาดแล้วมันสะอาดตาก็อาจจะสบายใจขึ้นแต่นะครับ ผลที่ตามมาระยะยาวนะครับ นี่นะครับ อาจจะต้องทิ้งเลยนะครับ ประเภท mixer นะครับอย่าเอาน้ำล้างนะครับ ไม่แนะนำนะครับแต่ถ้าใครอยากจะล้างนะครับ อันนั้นก็เป็นปัญหาของท่านแล้วนะครับถ้าล้างนะครับระยะยาวมีปัญหาแน่นอนนะครับเพราะว่าอุปกรณ์พวกเหล็กพวกอะไรเนี่ยนะครับ มันไม่ถูกกับน้ำนะครับโดนน้ำมันก็ ขึ้นสนิมนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าเอาน้ำล้างแล้วมันขึ้นสนิมนะครับ แรกๆอาจจะใช้ได้นะครับแต่หลังๆมา ผมว่ามันจะ ขึ้นสนิมนะครับผมว่ามันจะขึ้นสนิมนะครับถ้าเสียก็แค่เปลี่ยนใหม่เฉยๆนะครับมันตัวไม่กี่บาทนะครับ ไอ้สไลด์เนี่ยนะครับตัวหนึ่งก็ประมาณ30 บาท40 บาทนะครับแล้วแต่ขนาดนะครับ ถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็60 บาทนะครับ ดีกว่าเรา หรือเปลี่ยนนะครับดีกว่าเราไปล้างนะครับ บางทีเสียแค่2ตัวนะครับ บางทีเสียแค่2ตัวบางทีไปล้าง ถ้าถอด mix ไปล้างนะครับบางทีจะได้ จ่ายตังค์เยอะกว่าเดิมนะครับในระยะยาวนะครับแรกๆไม่เป็นไรนะครับแล้วแต่ว่า ใครจะล้างไม่ล้างนะครับแต่โดยส่วนตัวของผมคิดว่า ไม่แนะนำให้ล้างนะครับ มันจะสกปรก ก็ให้มันสกปรกไปนะครับมันก็แค่ฝุ่นนะครับไม่ต้องล้างนะครับ แล้ว ปัญหาที่ทุกคนถามนะครับ มิกยี่ห้อไหนมันดีนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ตอบยากนะครับเพราะว่า มันอยู่ที่การใช้งานของเรานะครับมันอยู่ที่การใช้งานแล้วก็อยู่ที่ งบประมาณนะครับอยู่ที่งบประมาณอยู่ที่ ความศรัทธานะครับว่าบางคนก็ชอบยี่ห้อนี้บางคนก็ชอบยี่ห้อนี้นะครับ เดินไปร้านขายเลยนะครับ ให้เขาลองให้หลายๆยี่ห้อนะครับ ชอบยี่ห้อไหนก็ซื้อยี่ห้อนั้นไปเลยนะครับ ราคาที่เราจับต้องได้นะครับบางตัวมันก็แพงนะครับ มันดีจริงแต่ว่าบางทีเราเงินไม่ถึงนะครับ ก็ซื้อตามที่เรา มีเงินถึงนี่แหละนะครับ มันก็ใช้งานเหมือนกันนะครับแต่อย่างน้อยนะครับ ได้ไปลองเองนะครับมันก็ไม่จี่ไม่ทำมันก็โอเคแล้วนะครับในการซื้อพวก mixer EQ คอร์สอะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่าถ้าถามผมผมก็ไม่รู้หรอกว่ายี่ห้อไหนมันดีนะครับเพราะว่า เวลาเอามาซ่อมก็ซ่อมแล้วก็ส่งคืนนะครับมันไม่มีเวลาที่จะลองทั้งวันลองทั้งวันก็ไม่รู้ว่ามันดีไม่ดีเพราะว่า มันไม่มีตัวเปรียบเทียบนะครับ มันต้องมีตัวเปรียบเทียบ 4-5 ตัววางเรียงกันแล้วก็เปิดทีละตัวนะครับอันนั้นจะรู้ว่าดีไม่ดีเสียงดีไม่ดีเป็นไงนะครับแต่การใช้งานนะครับมันอยู่ที่เรานะครับบางคนก็ ร้องคาราโอเกะนะครับก็จะเป็นเอฟเฟกต์เสียงอาจจะหวานๆหน่อยนะครับก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับบางทีก็ พระนักเทศน์นะครับเขาก็จะใช้เอ็กโคกัน นะครับเขาไม่ใช้เอฟเฟกต์นะครับพระนักเทศน์ก็จะใช้เอ็กโคกันนะครับมันอยู่ที่การใช้งานนะครับเพราะว่าของพวกนี้มันมีให้เลือกนะครับมันมีให้เลือกหลากหลายนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ เอานะครับเอาเทคนิคเล็กๆน้อยๆหรือเอาข้อมูลมาแชร์ไว้นะครับบางทีใครอยากที่จะล้าง mixer นะครับใครอยากที่จะ ซ่อม mixer อะไรพวกนี้นะครับก็ แนะนำอย่าฉีดน้ำล้างนะครับทำความสะอาดคือถ้าเราป้องกันให้ฝุ่นมันลงตั้งแต่ที่แรกนะครับป้องกันให้ฝุ่นมันลงตั้งแต่ที่แรกมันก็จะไม่อยู่ในสภาพนี้นะครับนี่ ป้องกันตั้งแต่ที่แรกคืออะไรนะครับคือใช้งานเสร็จก็หาผ้าคลุมสักหน่อยนึงนะครับ หรือไม่งั้นก็หาซองหนังใส่นะครับหรือก็ทำแหลกทำอะไรใส่ดีๆนะครับอย่าไปวาง ทิ้งให้มัน ตากฝุ่นตากฝนตากหมอกอะไรพวกนี้นะครับเป็นการรักษา เบื้องต้นนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณ FC นะครับคิดถึง FC ก็เลยเอาคลิปมา ลงไว้นะครับคลิปมาลงไว้ให้ดูนะครับเป็นตัวอย่างนะครับว่าความสกปรกแบบนี้นะครับ มันไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องไปล้างออกนะครับมันเป็นแค่ฝุ่นนะครับไม่นำไฟนะครับ มันอาจจะลงที่สไลด์มันคอกแคก ก็เราก็เปลี่ยนแค่สไลด์นะครับอย่าไปยุ่งกับอย่างอื่นมันนะโอเคครับคลิปนี้ฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
เบิ่งแล้วม่วนแล้ว อย่าลืมกดติดตาม หากสนใจสินค้าตัวใด ให้โทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยเด้อครับพี่น้อง